สวัสดีค่ะพี่น้อย
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะพี่น้อยคะอยากทราบว่าพี่น้อยเนี่ยสุขภาพดีขึ้นได้ยังไงบ้าง
ก็เพราะว่าเป็นไมเกรนมาก่อน
ค่ะ
เป็นไมเกรนมาก่อนแล้วช่วงนั้นเราก็ไม่เชื่อเพราะเรากินยาโรงพยาบาลมา5 ปี
อืม ค่ะอืม
ก็ตื่นนอนมาประมาณตีหนึ่งตีสองเนี่ยเราจะปวดหัวทุกวันเลยในระยะ5
ค่ะ
ปีเนี่ยมันทำลายประสาทเรา
อืม
ทำให้เราลิ้นพันกันแล้วก็ความจำเรามันเสื่อม
อ๋อ
เราจะท่องนะโมตัสสะเนี่ยมันท่องไม่ได้เลยก็เครียดเหมือนกันนะช่วงนั้นอ่ะ
ค่ะ
แต่ด้วยว่าน้องมิ้นนะคะลูกของน้องชายเราเอามาเลี้ยงเขาก็เห็นแม่ตื่นขึ้นมาตีหนึ่งตีสองอ่ะด้วยความเขาสงสารนะเขาก็เลยไปเอาเซนิตินที่พ่อเขาทำอยู่อ่ะเอามาให้เรากิน
อืม อา อืม
เราตอนแรกเราก็ไม่เชื่อพอเรากินไปปั๊บ15 วันมันดีขึ้นมันเป็นอะไรที่แบบว่าเฮ้ยมันใช่เว้ยมันสุดยอดเลยอ่ะ
จากเดิมที่อาการเคยตื่นตอนตีหนึ่ง
ไม่ตื่นแล้ว
ไม่ตื่นแล้ว
ไม่ต้องมาปวดหัวแล้ว
อา
พี่โอ๊บพี่หายจากตรงนั้นมันดีทุกอย่างร่างกายพี่ดีทุกอย่างเลย
แล้วเรื่องความจำอะไรอย่างงี้ล่ะคะ
เริ่มกลับมาดีลิ้นก็ไม่พันกันอะไรประมาณเนี้ย
ค่ะ แล้วหลังจากทานมาระยะหนึ่งแล้วมีอาการอะไรเกิดขึ้นบ้างคะ
มันก็ปวดจี๊ดๆตรงหน้าอก
อืม
ไอ้ตัวเนี้ยเหมือน GPS ที่มันไปวิ่งในร่างกายของเราอ่ะตัวไหนที่มันเป็นเชื้อโรคเนี่ยมันจะวิ่งไปจี๊ดๆๆเลยพี่ก็ไปเจ็บตรงหน้าอก
ค่ะ ค่ะ
พี่ก็เอ๊ะมันทำไมมันเจ็บหน้าอก พี่ก็เลยไป
อืม
หาหมอ
ค่ะ
หมอเขาก็เลยจัดการเร่งด่วนให้พี่เลยว่าทำซาวเอ็กซเรย์ทุกอย่างเลยแล้วก็บอกว่ามีญาติมาไหมพอดีจังหวะพี่ก็เอาลูกชายไป
อ๋อ
หมอบอกว่าพี่เป็นมะเร็งระยะ3
อืม
มะเร็งเต้านมระยะ3มันเข้าต่อมน้ำเหลืองแล้ว
เต้านม เข้าต่อมน้ำ
แต่พี่ก็ไม่จิตตกนะเพราะว่าพี่ถือว่าพี่กินเซเนตินไงแต่พี่ก็บอกให้หมอฟังว่าพี่กินตัวนี้อยู่
อืม
หมอก็ไม่ให้พี่กิน
ค่ะ
ไอ้ลูกชายก็ไม่ให้กินให้ทำตามหมอ
ค่ะ
พี่ก็ไม่สนใจพี่ก็ฟังหมอแล้วพี่ก็เฉย
ค่ะ
เสร็จแล้วหมอก็นัดคีโมให้คีโมไปด้วยแล้วก็แต่พี่ก็กินเซเนตินไปด้วย
ค่ะ อ๋อ
ระหว่างที่ไปคีโมเนี่ยพี่ก็เอาเซเนตินใส่นมไปพี่ก็เอามากินในห้องน้ำ
ค่ะ
กินตลอดอ่ะพอหลังจากที่คีโมนะพี่ไม่เวียนหัวพี่มีอาการอะไรเหมือนอย่างคนอื่นก็เป็นอ่ะ
เออคนอื่นเขาเป็นยังไงบ้างคะ
พยาบาลเขาจะออกมาเขาจะมานั่งคุยแบบมานั่งคุยกันก่อน
ค่ะ
บอกว่าจะมีผลข้างเคียงนะคะจะกินอะไรไม่ได้
อืม
เซลล์ของคุณอ่ะมันจะเหมือนเด็กอ่อน
อ๋อ
จะติดเชื้อทุกอย่างห้ามอะไรทุกอย่างต้องใส่เมาส์ต้องทำอะไรทุกอย่างเหมือนเด็กทุกอย่างเลยแต่ดิฉันไม่เป็นไรเลยดิฉันกลับกินได้
อ๋อ ค่ะ
น้ำหนักขึ้นจากตอนนั้น61ตอนนี้ 65แล้ว
ค่ะ ค่ะปากไม่ได้เปื่อย
ไม่เปื่อยค่ะกิน
ไม่ได้อ่อนเพลียหลังคีโม
ไม่เพลีย ไม่เพลียอะไร
อืมแล้วตอนแรกเห็นว่าก้อนเนื้อขนาดเท่าไรนะคะ
มันเท่าไข่ไก่มันเท่าไข่ไก่แล้วบอกเอ๊ะมันอยู่ได้ไงว่ามันเท่าไข่ไก่
อืม ค่ะ
แต่ดิฉันกินเข้าไปเนี่ยกินตั้งแต่เดือนมกรากุมภามีนา เมษามัน
กินปลายธันวาใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะไปธันวา
อาธันวาประมาณ3เดือนนะคะทานมา 3 เดือนตอนนี้ก้อนเนื้อเหลืออยู่ประมาณเท่าไรคะ
ใช่ 3 เดือน เราอยู่เนี่ยเท่านิ้วโป้งนิ้วโป้งตอนเนี้ย
อ๋อจากไข่ไก่
จากไข่ไก่หรือนิ้วโป้งค่ะ
อ๋อ
มันเป็นอะไรที่แบบอัศจรรย์แบบมันปาฏิหาริย์น่ะ
ค่ะ
ไม่เกิดกับใครไม่มีใครรู้เรารู้ว่าเราทำอะไรอยู่และเรากินอะไรตอนนี้ที่บ้านเปิดใจหมดแล้วลูกชายจากมาให้กินเดี๋ยวนี้บอกแม่เอาตามสบายใจเอาที่แม่สบายใจเลยเวลาเราไปคีโมน่ะเขาก็ถามว่ามาทำไมคนที่เขาไปกับเราน่ะเขาโทรม
ค่ะ
แต่ละเราน่ะมันไม่เหมือนกับคนที่เป็นมะเร็งค่ะดูไม่รู้เลยว่าคุณเป็นมะเร็ง
อืม
บอกอย่างเงี้ยดูไม่รู้นะเป็นมะเร็งบอกฉันเป็นมะเร็งจริงๆหน้าตาสดใสค่ะแล้วเราก็บอกว่าเขาบอกว่าอายุเท่าไหร่แล้วเนี่ยเป็นมะเร็งเขาถามเราบอกฉันน่ะ60แล้ว
หน้าตาสดใสผิวพรรณสดใสอา อืม
เขาไม่เชื่อเรา
ค่ะ
เราก็เอาบัตรประชาชนให้เขาดูเนี่ยใช่ไหมเฮ้ยอะไรเหรอเขาบอกจริงเหรอจริง
อืม
อยากให้คุณ
อา
ที่ป่วยมะเร็งเนี่ยจิ๊บจิ๊บ บอกได้เลยมะเร็งจิ๊บจิ๊บมันตอบโจทย์ได้ค่ะคุณอย่าไปเสียเวลากับ
อืม
อาหารทั่วไปเลยแต่ตัวเนี้ยมันตอบโจทย์แล้วว่ามันไปรักษาเซลล์ตรงประเด็นเลยค่ะ
อืม ค่ะ ก็ต้องขอขอบคุณพี่น้อยนะคะวันนี้ที่ได้ให้ ที่ได้แชร์ประสบการณ์ดีๆนะคะแบ่งปันเรื่องราวดีๆกับหลายๆคนนะคะที่อาจจะยังไม่รู้ข้อมูลนะคะวันนี้พี่น้อยตัวจริงเสียงจริงนะคะได้มาบอกเล่าเรื่องราวดีๆเหล่านี้นะคะก็ต้องขอขอบพระคุณพี่น้อยมากเลยค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ ค่ะ